นะฮะ
ครับ
ใครอะชื่ออะไรครับเนี่ย
เยิร์ดครับ
เว็บ
เยิร์ดเยิร์ดเยิร์ด
ยศ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมขับรถไม่เก่งไม่ต้องห่วง
เอาเลยครับ
ไม่ต้องกดเคสติชิวๆแบบว่าอยู่ด้วยกันชิวชิว
อันนี้ผมกดจากเคสแก๊งอะ
เฮ้ยไม่รอดกดดันอะ อย่ากดดันดิ กดดันเฉย ใจร้ายจุงกดดันอ่ะ อย่าเรียกหาอะไรที่ perfect ครับ ทางที่มันควร perfect อยู่แล้ว
ในราตรีที่มืดมิดมาบดบังสถานภาพที่จำทนอยู่ในสังคมที่กดกันเพื่อความต้องการของบางคนคือมึงต้องเหนือกว่าเทพให้ได้ซึ่งแม่งก็ดูจะเกินจริงกูเอาแค่ปากแค่ท้องอยู่รอดแต่พรุ่งนี้เอาอะไรกินกูไม่รู้จักว่าใครคือใครกูไม่รู้ใจกูในนี้บางคนอาจมองว่ากูประหลาดที่ไม่มีใครเป็นเพื่อนซีทุกอย่างต้องเริ่มจากศูนย์เป็นธรรมดากูจะผ่าน1และ100ตอนนี้กูมีเพื่อนมากกว่า10คือเอาจริงๆกูอยากให้พวกมึงดูไว้บางทีกูโหดและดุร้ายชื่อกูจอนนี่แกงดูไว้ชื่อมึงแค่เหมือนแต่ไม่ได้คล้ายเพราะกูคือกูที่สร้างเองบรรเลงชีวิตให้ศรัทธามึงอยากจะล้ม
โอ้ เพื่อเขาไล่
มีของเท่าไรมันงัดมา
แม่
ซ้อมมาซ้อมมา
ชอบเลยเพื่อน
เอาเลยพี่
บาดแผลที่อยู่ในใจ
แล้ววันนี้เขาไปกดเคสหมอตำรวจเขาบอกกดเคสแก๊งเดียว
ใช่เหรอพี่
เชี่ยของจริง
อ๋อฮะ ดีละดีละ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ตำรวจเขาไม่น่าช่วยได้ตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs>
จะแม่ไม่เอาก็ได้ตอนนี้มันก็คือกูถ้ามึงจะเปลี่ยนก็คงไม่ได้บาดแผลมันก็ได้สอนให้กูไม่แพ้เสมอไปตอนนี้กูมีแต่เพื่อนแต่พอที่ให้กูหมดด้วยหัวใจตอนนี้ตัวกูได้โบยบินกางปีกได้เหมือนกับอีกาไม่มีใครแพ้เสมอไปไม่มีใครชนะเสมอมาก้าวขาเข้ามาในเมืองที่ยังสงสัยในตัวข้าบางบอกต้องมีแก๊งจะได้ดูดีและมีค่าแต่แล้วตัวกูก็ได้มีเพื่อนบุรุษคนนี้ก็ช่างกล้าอาเชิญคือเพื่อนคนแรกของกูที่เห็นคุณค่าในตัวข้าสร้างแก๊งที่ดูไว้แต่ไม่มีใครจะกล้าด้วยความจริงจังที่พวกกูมีจนทำให้เขาไม่เอาด้วยถ้าหากชีวิตมึงเอาแต่เล่นและไม่เคยคิดจะจริงจังมึงเอาแต่พีมึงเอาแต่ภาพชีวิตของมึงก็คงพังเคยอยู่ในจุดที่โคตรจะแย่บางคนก็บอกกูติดจัดคิดหนักก่อนพลิกปากคืออย่าไปครับถ้าคิดต่างและกูวิกหนักจนเงินเข้ามาทำซิปขาดลิสหนักลิสต์ตอนนี้ชีวิตกูพลิกจัดกูยิ้มให้กับความทุกข์และกูสนุกกับอุปสรรคเวลากูได้เล่นมุกกับแก๊งไม่มีความสุขสัสขจัดอดีตที่เดียวได้มันไม่เคยดีมันมีแต่ลายกูเข้าใจแล้วชีวิตกูแม่งจนนี่กันดูไว้อะบาดแผลมันลบไม่ได้จะเปลี่ยนมันคงไม่ง่ายกูเป็นคนธรรมดาที่เทวดากูทำไม่ได้เมื่อโชคชะตา
เอ้ย เมื่อกี้เพื่อนโดนอุ้มตรงนี้นี่
ใช่เหรอพี่
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้ขึ้นจุดแจ้งอ่ะ
น่าจะไปแล้ว
หรือว่าอันนี้เป็นเพื่อนเราเนี่ย
ซ้ายอ่ะซ้ายอาติช่วย
<laughs>
ไม่ใช่
แล้ว
กูเป็นคนธรรมดาที่เทวดากูทำไม่ได้เมื่อโชคชะตาไม่ให้ฉันแม่ไม่เอาก็ได้ตอนนี้มันก็คือกูถ้ามึงจะเปลี่ยนก็คงไม่ได้บาดแผลมันก็ได้สอนให้กูไม่แพ้เสมอไปตอนนี้กูมีแต่เพื่อนแต่พอที่ให้กูหมดด้วยหัวใจตอนนี้ตัวกูได้โบยบินกางปีกได้เหมือนกับอีกาไม่มีใครแพ้เสมอไปไม่มีใครชนะเสมอมา
บนเขา
เชื่อในแก๊งแล้วกูก็เชื่อในเพื่อนที่บอกให้เชื่อในแบงค์แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อพวกกูออกเดินทางเหมือนโจรสลัดโกดีโรเจอร์และที่เดินนำทัพแก๊งกูคืออ้วนโอเวอร์
กูพร้อมจะชนและกูก็พร้อมปะทะ แพ้ไม่พร้อมพวกกูพร้อมชนะแค่ไม่กี่หมัดพวกมึงก็ลองสละและแก๊งไหนที่ว่าเจ๋งกูอยากลองชะมัดเลยไอ้เหี้ย
ของเคส แค่เรา
มาดิสัตว์ กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สน
เจอปะ
ใครเหนียว
ไม่เจอเลยไม่เจอเลยผมไม่เจอเลย
นี่
หน้าข้างหน้าข้างหน้า
แค่นี้แค่นี้
2 ปีมึงไม่ต้องถามและไม่ต้องหากูไปดูในวอร์ซิตี้แกกูไม่เก่งแต่ภาคสนามดูดอลลาร์และภาคใหญ่พวกกูจะฆ่าไม่ว่าที่ไหนขอบคุณพี่ดับที่เคยกำชับจะล้มแค่ไหนแกไม่เคยบอกให้พวกมึงถอยผ่านหนาวและบาดขมกูเคยตกต่ำไปเหยียบดินตอนนี้กูบินมันอย่างหงพวกกูไม่รวยจนเงินไม่ขาดกระสุนพวกกูมาพร้อมกับดาบและศาสตร์ของกูมันคือครอบครัวขึ้นชื่อโอเวอร์ทุกอุปสรรคพวกกูจะฝ่ากูเงียบและอยู่เงียบๆไม่ชอบและเสือกวนเข้ามาหาตีนเรื่องฟ้ามึงไม่ต้องห่วงยันแม่พวกกูไม่เหนือและเหลือกินไม่สนใจใครจะบินเหนือแต่กูนี่แหละอยู่เหนือคิงถ้ามีลูกบอกฉลามแต่ไม่เคยพลาดจบลงไม่เหลือทีมยันแม่
ขึ้นแล้ว แล้ว
ไอ้ก๊อตเล่นไอ้ก๊อต
ได้
ไม่ดิ้นนะ
ทำยายอ่ะ
เอา
เอ้า
เฮ้ย ค่ามดคิวเรา
ผมตายสองรอบแล้วในการปั๊มอะ
มันเปล่าจริงๆไปเล่นดิ
ทำไม
เฮ้ยตำรวจมาไปดีกว่าให้ตำรวจจัด
เอามันนี้หย่อยอะมัน
ทำไมวะไอ้อะ ผมตายสองรอบแล้วอะ
เก็บครับเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธอย่าปล้นเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ เก็บอาวุธเลย
ทำไมกูตายแบบนี้สองรอบแล้วไอ้อะ เริ่มหงุดหงิดแล้วเนี่ย ผมปั๊มหลบแล้วนะเว้ย ทำไมเป็นแบบนี้วะไอ้อะ
ไม่ควรมอบสายตาที่ชอบยวนเดี๋ยวได้แดกตีนแบบสมใจถ้าหากว่ามึงมันชอบกวน OVR ล้อมไว้หมดแล้วมึงลองมองรอบๆตัวได้สัตว์
หมอตอนนี้จากอังคารคนหนึ่งครับ ปะอะไรจะเคลียร์ได้มั้ง พี่เคฝากหน่อยนะพี่
หมอมานี่ก่อนครับ
พี่เคว่าไงพี่เลิกเลย
เอากลับทุกกรณี
เอากลับทุกกรณีก็เอากลับเลยเอากลับทุกกรณีไปเลย
เปล่าเลยครับหมอ
ต่อ938ครับ
ไปแล้วครับ
ไม่มันไม่เกี่ยวก็มันตีแก๊งไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว
ความเพื่อนหลงได้เยอะ อ่อมว่ะ อ่วมนะเริ่มอ่วมนะ เฮ้ยหลังครับภาพไม่ส่งครับภาพมัน